ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกับรายการ up to gu นะครับ ก็ ห่างหายไปนานครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจ ต้องทำมาหากินนะครับ ก็วันนี้พอดีผมมาถ่ายงานที่เขื่อนนะครับผม ก็ เทปนี้น่าจะไม่ชัดหน่อยครับ ใช้มือถือถ่ายครับ เพราะว่ากล้องหลักผมต้องเอามาถ่ายงานนะครับ เดี๋ยวแบตหมด แล้วงานจะไม่ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรติดตามดูนะครับ วันนี้มีมีผู้ช่วยมาสองท่านนะครับ เป็นน้องว่านนะครับ น้องว่านกับคณะนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยว เราดูแล้วกันครับว่าเทปนี้มีอะไรบ้าง
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
ครับก็ กำลังขึ้นเขาเลยครับ ก็ตอนนี้ลุยน้ำตกไปนะครับ เพราะว่า จุดที่เราจะไปถ่ายนะครับ จะอยู่จะอยู่สูงขึ้นไปอีกนะครับ เป็นแหล่งที่เขาเพิ่งค้นพบนะครับ ก็ลำบากกันน่าดูครับผม
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
ประมาณการว่าน่าจะมาได้ประมาณสัก ครึ่งทางแล้วครับ <laughs> ก็ทางที่เดินมาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ น้องว่างครับ น้องว่างครับ ไหวไหมครับ <laughs> น้องว่านไหวนะครับ แต่โดน คุณแฟนทิ้งไปนู่นแล้วครับ <laughs> เนื่องจากเรามีเด็กดอยตามมาด้วยหนึ่งท่านนะครับ เด็กดอยปีนภูเขาได้เร็วมาก ครับก็ ตอนนี้มาอยู่ตรง ตรงจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาเล่นนะครับ แต่พี่เขาบอกว่านู่นเลยครับข้างบนขึ้นไปได้อีกครับ แต่ว่าใช้เวลานานมากครับ ตรงนี้เรียกว่าน้ำตกแปดเซียนครับ นี่หน้าตาพี่คนนำนะครับหล่อเหลาเอาการครับ เดี๋ยวจะลากมาอยู่ up to gu ด้วยนะครับ <laughs> ครับก็ตรงนี้คงคงจบเท่านี้ครับ เพราะว่าเวลามีไม่พอเดี๋ยวผมต้องลงไปถ่ายตรงอื่นอีก โอเคครับ ครับก็ตอนนี้กำลังล่องเรือออกมานะครับพี่เขาบอกว่า ไปตรงนู้นครับไปตรงนู้น น่าจะเจอหมีนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเห็นหมีไหมนะครับ ถ้าเห็นหมี ก็เห็นครับถ้าไม่เห็นก็ ก็ดีครับ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
ครับคือ ขึ้นมาได้สักชั่วโมงกว่าครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับตรงนี้เป็น viewpoint นะครับดูข้างล่างที่ขึ้นมาครับ คือไม่ทราบว่าสูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่นะฮะแต่ผมประมาณการว่าสักหมื่นสองพันห้าร้อยเมตรครับ โอเคต่อไปครับจะถึงแล้วครับ ครับนี่คือ ระยะสุดท้ายที่ขึ้นมานะครับเป็นเอ่อโอ้ค่อนข้างจะเป็นร่องคือไม่รู้จะให้กูขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แต่นี้ครับเรามาถึงแล้ว นี่คือวิวด้านล่างของเขื่อนนะครับ โอเคก็ก็สวยคุ้มค่าเหนื่อยครับ นี่คณะที่ร่วมเดินทางมาด้วยนะครับ นำกันเร็วๆๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเอ่อผมจะไปถ่ายงานตรงไหนต่อไปเดี๋ยวเอ่อลองดูนะครับ ดีครับ ครับตรงนี้เอ่อนี่ครับ ตั้งกล้องพีชีพมากครับวันนี้ นี่ข้างล่างก็ตกตก นี่คือทางที่เดินผ่านขึ้นมานะครับครับผมจะเห็นทางมาครับว่าโหดขนาดไหนนะครับ นู่นเลยครับนู่นเลยครับ นู่นเลยครับตัวเล็กวิ่งนำเร็วๆๆแล้วครับนี่คือทางที่ผมขึ้นมาแล้วผมต้องลงไป ลึกมากครับ นี่ทางที่ผมอยู่ครับ และดูทางเดินคือเต็มไปด้วยหินหอยกาบตลอดเส้นทางเดินนะครับ <sighs> มาเจอกันครับ ครับก็ <coughs> เดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวกลับนะครับก็ ถ่ายงานเสร็จ เรียบร้อยนะฮะ ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับเพราะเมื่อวานมี ไปตรงจุด viewpoint นะครับ ก็ แนวการอยู่ข้างบนสวยครับ คุ้มครับ คุ้ม ก็ไปตรงน้ำตก น้ำตกก็โอเคนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าไปส่องสัตว์กันมานะครับ ก็ ผมว่าโอเคครับ น่า น่ามาเที่ยว น่ามาพักผ่อนนะครับ ก็ แต่ว่าถ้ามาต้องมากันเป็นหมู่คณะครับ มาเป็นกลุ่ม ค่าใช้จ่ายจะถูกลงนะครับ ถ้ามากันสองคนนี่ ค่าใช้จ่ายจะสูงนิดนึง นะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งแล้วครับ เรือก็มารอละ โอเค ก็เทปนี้น่าจะมีเท่านี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า Up to gu ตอนหน้า
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago.
กูจะพาไปดูอะไรครับ สวัสดีครับ
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
ครับก็มี mini trip ย่อยนะครับ เป็นถ่าย portrait นางแบบนะครับ นางแบบชื่ออะไรครับ
ต้มจืดค่ะ
ครับ นางแบบชื่อส้มจืดนะครับ เรียนที่ไหนครับ
สวนดุสิตค่ะ ศูนย์หัวหิน ธุรกิจการบินค่ะ
กันแดด
ครับดูอ่า ก็ถ้าถ้าใครอยากได้เบอร์น้องเขานะครับ ขอที่แฟนเขาครับ ขอที่แฟนเขา <laughs> ว่านครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับ
เมื่อคืนเมื่อวานมาทำงานเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ
ไปปีนเขามาเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยไม่เคยปีน
โดนเด็กดอยนำ
ไม่โดนทากเกาะมาเหมือนพี่ฟิล์มก็ดีแล้ว
<laughs> เจอทากนะครับเมื่อวาน
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?